สบายดีมื้อนี้เมนูตำมะคุงอีกแล้วพี่น้อง พริก พริกเผ็ดตายบ่เหลือง ร้อยเม็ดเลย มักพริกมักพริกกระเทียมเอาลงแล้วพี่น้อง อย่าพาบิน เปิดไปทางใดก็เห็นแต่ตำมะคุงอดบ่ได้เอง เมื่อคืนนี่นอนจนบ่อยากหลับ พี่คนน่ะกินแซ่บไปแต่แซ่บ ตำมะคุงมื้อนี้นะ
ตำปูม้า
ตามด้วย น้ำตาลปี๊บ สูตรเก่าเนาะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บเราใส่ตู้เย็น สูตรเก่าค่ะพี่น้อง ตามด้วย น้ำตาลทราย ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเพิ่นว่าใส่หลายแซ่บหลาย นี่ปลาแดกพี่น้อง ใส่ชีละลายเนี่ยพี่น้องมื้อนี้เฮาตำหลาย อยากข้าวพี่น้อง หิวข้าว ตามด้วยมะเขือเทศ มะกอกพี่น้อง ปืด ลงเลยเนาะ กอกก็บ่อยากงามเท่าใด โอ้มะนาวหอมเด้ เอาหมักรสเนี่ยเราก็เติมลงไปพี่น้อง อยากส้ม บ่อยาก บ่อยากส้มพี่น้อง
เอาหมักนาวลงอีกเนาะ
เพราะว่าเราตำหลายเติบ อืม
โอ้กลิ่นหอมมันโซยมาอีกแล้วพี่น้อง
มีคมเลยเห็ดเห็ดกะกะกะกลัวๆอยู่มันคมคมเลย
นี่พี่น้อง
เอาก็ตามด้วย ปูมาค่ะพี่น้องเปลือกเราก็ตำใส่
นี่พี่น้อง
ล้างเรียบร้อย
ปูม้ากับกุ้งสดหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็สิมาจวดกันเลย นี่พี่น้อง
เน้นๆพี่น้อง
สดๆเลยเนาะ เน้นปูม้าเนาะ
ครับผู้ใดบอกกินปูม้าดิบก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ลวกแต่ว่า เฮาบ่มักลวกเฮามัก
สดๆเนาะ
สดเลย
มักของสด <laughs> กินของสดแล้วมันมีแห้ง
มักแนวนี้พี่น้อง เรากินแบบสไตล์ไผสไตล์มันเนาะพี่น้อง เฮาก็ตามด้วยเส้นมะขุงจักหน่อย
เอามาขุงลงไปเนาะ
ไปเบิดอย่าบอก
บ่เบิด
เดี๋ยวกินบ่เบิด หลายแท้เด้พี่น้องสิเต็มครก
โอ้โหพี่น้องบ่อยากสิเว้าหน้าตาเนาะหน้าตาเริ่มมาแล้ว อืม
นี่ เน้นๆเลยพี่น้อง เฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็เอาให้มัน สุดๆไปโลดนะกระเบื้องกิน
ความแซ่บเนาะอยู่โขกเดียวอีกแล้ว
เส้นบ่เส้นน้อยโพดบ่เบิ่งเด้อชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง
ชิมเบิ่งรสชาติก่อนเนาะ เบิ่งพี่น้องบ่อยากสิเว้า
อืม
นี่ นี่
อ่อนปลาแดกพี่น้อง เพราะว่าเราตำหลายเติบดี
หยวกหยวกกันอีกพี่น้อง
ตำแห้งก็บ่ได้เนาะยันกุ้งเละ ยันปูเละ
นี่พี่น้อง
คนๆเอา
เดี๋ยวเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
เป็นอันเสร็จสิ้น
นี่พี่น้อง
เป็นไรของหวานชิมดู
ชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง
มันถ่ายฮะตอนอยู่ในโคกเราสามารถเติมได้พี่น้อง
พอบ่ อืมพอ แซ่บแล้ว นี่พี่น้องเดี๋ยวเราก็สิมาเทใส่ถาดกันเลยเนาะพี่น้อง ตำถาดโคกใหญ่ไฟกระพริบ
ต้องกินเรื่องใหญ่เลยนะ
เอาลงเลยพี่น้อง กราบีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายด พ่อแม่พี่น้อง
Okay.
กินข้าวน้ำกันมื้อนี้ ตำมะขุ่งปูม้าพี่น้อง คิดอยากมาหลายมื้อแล้วมื้อนะ
มื้อนี้ตำปูม้าเนาะมื้อนี้
มื้อน่ะตำกุ้งสดมื้อนี้ตำปูม้า ก่อนที่ไปกินกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องสิงห์แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามาติดตามให้กำลังใจกะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
Okay.
น้องเถื่อกับบ่มีเวลาเขาแม่ลูกอ่อนพี่น้อง <laughs> อะไรใส่เปลือก
อืม
นี่ข้าวปุ้นกินทั้งเส้นกินทั้ง ข้าวมาพี่น้องพอ ข้าวเฮา
เดี๋ยวเรามาจวดกันเลยเนาะพี่น้อง
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง ข้าวเหนียว
จกเลยเนาะ
ลูกข้าวเหนียวต้องปั้นใหญ่ๆด้วย
นี่พี่น้อง จกกันเลย จกส้มตำกันเลยเนาะ
ตดเขาจักหน่อยพี่น้อง อืม
มีกุ้งสดน้อยหนึ่งเนาะ นี่พี่น้อง
กุ้งเรือจากมือแล้วพี่น้อง กุ้งปูอีหยังก็พอได้กินไปเนาะตำ พอสูไว้อยู่ราคา แต่กินปลาแซลมอนตำคือค่ะคืออันคลิปพี่ๆเพิ่นเฮ็ดนะ รสชาติเป็นจั่งใดแต่ว่า เพิ่นอยากแพงจักหน่อยเนาะปลาแซลมอน
ยังบ่เคยกินเนาะ
อืมน้องบ่เคยกินเลย อยากลองอยู่พี่น้อง
สุดยอดพี่น้องเอ้ย ขุยผักเนาะ
ผักขางบ้านเฮาพี่น้อง เนื้อที่บ่มีพี่น้องเอ้ยอยากปลูกอยู่ ฮอดบ่มีดินสิปลูกเออกินฮอดดินอยู่บ้านเฮาเด้ เด้แต่บ่มีเหือมีแฮงเฮ็ด
อืม ปูม้านี่เน้นเลยมันนี่
ลูกพี่นั่นดินก็ได้ซื้อพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวคุยเลย
เพราะว่า ผักบางชนิดเฮาก็ปลูกได้เนาะหัวละพากะเพรา ผักบุ้ง แบบมันเป็นผัก ที่ปลูกกินง่าย ใส่ดินก็บ่หลายใส่ปลูกใส่กระถางก็ได้
ข้าวปุ้นเนาะ มันสดน้ำมันก่อนพี่น้อง
กินกุ้งกิน ตำปูม้าตำปูก็สิกินยากจักหน่อยพี่น้อง
นี่พี่น้อง
มันคือตำกุ้ง เพราะว่าเพิ่นมีเปลือกแข็ง
เราสิมาสูตรกันเนาะ อืมนี่เนาะ อันนี้ คือ
กระดองมัน
กระดอง สิมาสูตรกินขนมจีนเนาะ
แม่น้องซิ่งมักน้ำมันมันในกระดองนะอื้อ ข้าวเหนียวจ้ำ แม่งก็บ่กิน
นี่หยัง
จะกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง กินปูม้ามันต้องแนวนี้แหละเป็น
ต้องลุยๆเนาะ
แบบเฮาก็กินตามที่เฮาถนัดเนาะพี่น้อง อืม คลิปเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เน้นเรื่องกิน
กระปุ่น
เพราะว่า
เราก็ทำงานไปนำเนาะ
ไว้ไปใช้เนาะ
นี่เราจะมาสดขนมจีนกันเลย กุ้งเนาะ
สิเพราะว่าลายใหญ่ห่างเลยพี่น้อง ผิวขาวแห้ง ก็จะได้กินข้าวกินน้ำ อืม บ่เผ็ดแห้งมา ก็มีผู้ลางคนหีบแห้งก็ดอก
อืม เผ็ดหน่อยๆก็วีบเนาะ <laughs> เผ็ด
บ่เผ็ดแห้งเท่าใด ถ้าเผ็ด
แต่ก็บ่เผ็ดแห้งเนาะ
ถ้าเผ็ดแห้งนี่ ได้ก็ตามพี่น้อง กินหยังนั่นโอเคทุกอย่าง แต่กินตำบักหุ่งนี่คันบ่เผ็ดนี่ บ่แซ่บ ก็ฮู้ว่ามันเผ็ดแต่ว่าคันบ่เผ็ดแล้วมันมันเป็นอันบ่คักแล้วนะ
ไปตกยงกันเลย
โอ้ยโยงกับพ่อโยง
โอ้ย ยุงก็หลายเนาะ
บริจาคเลือดมานำเนาะ